สวัสดีครับ พบกับร้านธนเดชประดับยนต์นะครับ วันนี้ผมจะหุ้มเบาะ ของ ฟอร์ด เรนเจอร์ ตัวใหม่เลยนะครับ เป็นหุ้มคู่หน้านะครับ ร้านเราหุ้มแบบสวมทับเบาะเดิมนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับ นี่ครับ วิธีการก็สวมเข้ามาเลยนะครับ ตัวเบาะเขาจะติดตีนตุ๊กแกมานะครับ พอสวมเสร็จเราก็ติดตีนตุ๊กแก เบาะจะแยกมาเป็นสามชิ้นนะครับ ก็จะมีหัวเบาะ เบาะตัวนั่ง แล้วก็เบาะตัวพิงนะครับ ส่วน หัวเบาะจะ สามารถใส่ร่วมกันได้นะครับ แล้วก็ เบาะตัวพิงก็สามารถสลับ ซ้ายขวาใส่กันได้ ส่วนเบาะตัวนั่ง ตัวนั่งจะเป็นเฉพาะนะครับ เป็นตัว ซ้ายขวาจะใส่ร่วมกันไม่ได้ ก็สังเกตที่ปีกนะครับ ปีกสั้นนี้จะอยู่ด้านนอก เบาะคู่หน้าราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ หนังที่นำมาใช้ก็หนังหนานะครับ หนังหนาหนึ่งมิลแล้วก็มี แผ่นรอง แผ่นรองซับนี่สี่มิลนะครับ รวมเป็นห้ามิลนะครับ เป็นหนัง พี วี ซี เกรด เอ นะครับ อายุการใช้งานนาน สวมเสร็จก็การใช้งานก็ไม่ลื่นไม่ไหลไปไหนนะครับ ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สามารถเลือกสีเลือกลายได้ ลูกค้าสามารถนำไปหุ้มเองได้นะครับ การหุ้มก็ไม่ยาก สินค้าเป็นงานสั่งนะครับ ลูกค้าต้องสั่งของก่อน มัดจำ หนึ่งพัน บาทนะครับ โรงงานจะใช้เวลาตัดเย็บ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ถึงจะได้ ติดตั้ง รวมทั้งลูกค้าต่างจังหวัดด้วยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ